สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา ใส่แป๊บนะครับผม ใส่แป๊บให้มันแพร่นะครับแป๊บ ที่เราซื้อมางบยี่สิบบาทครับผม ซื้อมาจาก อะไรนะ ร้านร้านร้านขายของเก่าครับผมร้านขายของเก่าครับผม แล้วเราก็จะมาวัดดูครับว่าแป๊บนี้มันยาวเท่าไหร่ แล้วก็ หนากี่เซนครับมาดูเลยครับ นี่ครับความยาวของมันก็จะประมาณ ดูมาดูมาดู ยี่สิบสามเซนครับผม ยี่สิบสามเซนรับรองว่าแพร่แน่นอนครับผมไม่เจาะไม่ต้องเจาะนะครับ ไม่ต้องเจาะอะไรเลยครับผม ความกว้างของมันก็จะประมาณ <laughs> มาดูกัน ความกว้างก็จะประมาณ สามเซนสามเซนครึ่งนะครับ สามเซน สามเซนครึ่งประมาณนี้ครับ แล้วก็ จะมาลอง เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็จะมาฟังเสียงตอนยังไม่ใส่ท่อแป๊บนะครับ ท่อที่เราจะใส่ก็คือเป็นท่อของเวฟไอนะครับ ของเวฟไอเท่านั้นนะครับ ยาวยี่สิบสามเซนครับผมถึงจะแพร่นะครับผม เราก็จะมาฟังเสียงท่อกันเลยครับมาใกล้มาใกล้ นี่ครับ ตอนนี้ยังไม่ใส่ท่อนะครับผมเออยังไม่ใส่แป๊บนะครับผม <laughs> นี่ครับก็ยังไม่ใส่แป๊บนะครับก็จะเสียงประมาณนี้ครับต่อไปเราก็จะมาลอง ใส่แป๊บดูนะครับว่ามันจะเสียงเป็นยังไงครับผม เดี๋ยว ทักหนาไปโอด ทักหนาผุดไหมไม่ นี่ครับก็ยังไม่ใส่แป๊บนะครับ